เดี๋ยวรอรถไปก่อนพอ พอไปแล้วปุ๊บก็ขี่ไป เป็นคนละเลนไง แล้วก็ให้คิวอ่ะ บีบแต่สามครั้งเหมือนเดิม พอครั้งที่สามออกเลย โอเคนะ เดี๋ยวรอก่อน ครับก็เดี๋ยวมาลองรถกันครับอันนี้คือ Aerox ปี สองพันยี่สิบ ครับ standard เหมือนกัน อันนี้ก็คือ Aerox นะครับปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ standard เหมือนกันครับรถ โรงงานป่ะคิว เดี๋ยวจะมาลองแบบ drag กันนะครับ ว่าไม่โอเคเท่าไหร่เดี๋ยวออกตรงนี้เลยก็ได้มั้ง ดูรถก่อนดูรถก่อน เออคิวไปไปเลยไปเลย เอาเลย ตรงนี้แหละ ตามค่าครับ เอาใหม่รอบนี้ เจ็ดสิบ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  เป็นตามคาดว่ะ
ใช่ไหม
ก็คือตอนออกตัวยังไงอ่ะคันนี้สู้คันนี้ไม่ได้
ใช่
แต่พอรอบปลายอ่ะไอ้คันเนี้ยมันไหลนะ
อืม
ตอนช่วงท้ายๆไงที่ว่าให้พี่ให้อ่าพี่บอกว่าเจ็ดสิบพอบิดไปปุ๊บคิวก็จะพุ่งไปนิดนึง
อืม
ทีนี้ปุ๊บมันก็จะเท่ากันละ
อืม
พอช่วงไอ้ก่อนถึงสะพานไอ้ยูเทิร์นตรงเนี้ยพี่ไหลไหลจี้เอาจี้เอาจี้เอาอ่ะ
ใช่
ไหลแบบมาเรื่อยๆอ่ะ
แต่เสียดายมันขึ้นมันเริ่มขึ้นเนินแล้วไงช่วงที่พี่ไหล
ขนาดขึ้นเนินพี่พี่ก็ไหลนะ แต่คิวนี่ตกเอาตกเอาขนาดคิวคิวน้ำหนักเท่าไหร่
ใช่ ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบกว่า
พี่แปดสิบ <laughs> เฮ้ย
แต่ถ้าแต่ถ้าพูดถึงถ้าเอาคนน้ำหนักใกล้เคียงกันว่าว่าว่าน่าจะสู้ได้ ถ้าเอาคนน้ำหนักใกล้เคียงกันอะมา ดีกว่า
สรุปเลยอ่ะคือคันเนี้ยยังไงต้นก็กิน
ออกตัว
ต้นก็กินแต่คันเนี้ยปลายกิน ปลายมาไหลเอา อย่างที่ลองกันอย่างที่วิ่งกันตอนถนนถนนไหนเนาะ
อืม
คิวก็ตามไม่ทันใช่ไหม
ใช่
เออ
ขึ้นถนนใหญ่ตามไม่ทัน
เออ ก็ก็แปลกดีอ่ะแต่ก็ตามคาดเขาปรับไอ้นั่นใหม่ปรับเขาพวกชามพวกอะไรใหม่ ให้มันไหล ก็อย่างว่าเนาะเหมือนรถนะ ไอเนี้ยคันเนี้ยสเตอร์สเตอร์หลังมันใหญ่ไอนี่คันสเตอร์หลังมันเล็ก มันก็จะไหลปลายเอา โอเคเนาะครับถ่ายให้ดู สรุปแล้วคันนี้กินต้นคันนี้กินปลายนะครับ แต่ความเร็วปลายก็ไม่ค่อยต่างกันมากเพราะว่าคันนี้สูงสุดก็ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบห้าเต็มเกินคันนี้ก็ร้อยยี่สิบเหมือนกันร้อยยี่สิบห้าก็เต็มเกิน ขึ้นได้แค่ร้อยยี่สิบสาม <laughs> ต้องลงเนินแบบลงแบบลงดิ่งอะถึงร้อยยี่สิบห้า โอเคเนาะโอเคถ่ายให้ดูแค่นี้ครับก็มีอะไร ก็กดถูกใจกดไลค์ไว้กด subscribe ไว้ไปเราก็ไปกันต่อคิว